โอเคก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาล่าหัวแล้วก็หัวได้ตามคอมเมนต์เลยนะครับผมซึ่งก็ขอให้ผมเนี่ยล่าหัวด้วยผลน้ำแข็งสมอผมแล้วก็กับกูล
Wow!
ซึ่งไม่รู้ว่ากับกูลนี่หมายความอะไรอาจจะหมายเป็นเผาก็ได้แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหมัดละมั้งเพราะเผาก็น่าจะกูลนะ
Okay.
ซึ่งก็แหละผมเขาก็ขอมาประมาณ23กว่ารอบอะ <laughs> นั่นแหละซึ่งก็เหมือนเดิมทุกคนของแต่งนะครับของแต่งก็สายดาบ ส่วน stat เอ้ยไม่ใช่ stat อะสายดาบของแต่งกันโล่ผมแม่งจำสลับกันเฉยเลย <coughs> โอเคมาได้ผมก็ไปเริ่มล่าเดี๋ยวครับ ขอที่ดีขอได้เดือดมาผลแพน ประตูก็ได้มาดิ อย่างนั้นแหละ good boy โอ้เกมปิงเฉย ยุ่งเหรอ อ๋อมารีนพวกเดียวกันด้วยวะ มารีน3คนเลย ใช่มารีน3ตัว มาดิว่าไอ้น้อง มาให้หมดอ่ะเปิดเผาได้แล้ว ซึ่งผลมันก็นั่นแหละครับผมเล่นยากนะครับทุกคน อ้าวโจรหนึ่งเว้ย เฟส2ก็ตัวหนึ่ง มันยุ่งอะไรมึงเนี่ยหืม ชอบยุ่งกันเหรออีกตัวหนึ่งแม่งหนีไปแล้วครับ วีซีผมดูตัวเพื่อนมึงว่ะ เคียบยับปิ้งลิตเติ้ลโบร แน่หนี นั่นแหละครับผมสมก็เป็นเซิร์ฟที่นั่นแหละส่วนใหญ่ไม่มีคนเก่งกันสักคน อ้าวได้ค่าหัวมาจากคนหมีเว้ย ชิวๆ ใช่ป่ะเพื่อน ใช่ป่ะเฮียเดี๋ยวเฮียก็จะบินขึ้นอีกเฮีย ว้าวมันก็ combo ได้นะเว้ยทำไมมันต้องหนีได้วะ หนีไงให้ตายเองว่าสุดยอดจริงๆ ไม่ได้เปิด โอ้ยผล diamond มาว่ะ ปิ้ว มาเร็วดิมาเร็วดิ ไม่ลงทุนเปลี่ยนจากผลมังกรเป็นผล diamond อ่ะเขาลงทุนอ่ะเนี่ยมันก็ยืนอยู่ใน safe เนี่ย อ้าว skill Z กูโดนขัดเลย ชิวๆเว้ยชิวๆเว้ย โลละตัวหนึ่ง โอ้จะหนีไปไหนเอ่ย เรียบร้อย ยัง damage สมอปิดไม่ได้ ตายแล้วล่ะ โย่วารูดันดันดับเบิลปอตอบตบารี อันนะ อันนะ ขอโทษทีอ่ะเพื่อนพอดีมันแบบเดินมาเจอพอดีอะนะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
แม่งเอ้ยทำตัวโคตรทุเรศเลยไปหาร้านคิวเนี่ย <laughs> เน็ตนอยไปมีกันบ้าง บรา บราเลย ลองมาสู้ปกติว่าเพื่อน มาสู้ปกติอย่างเงี้ยก็ไม่รอดกูอยู่ดี จับ เห็นปะผลน้ำแข็ง มันเล่นบนฟ้าเหี้ย โอ้ จะเล่นกับมึงยังไงเนี่ยเล่นบนฟ้าอย่างเดียวเนี่ย ชาร์จ skill นานไปว่ะเพื่อนถ้ามันชาร์จเร็วกว่านี้ดูทรงนี้จะได้อยู่ noob เรา noob เขียนไปคำเดียวเหรอวะ เรา noob เราโน noob เรา
เหมือนมึงเหวออะ
keep yapping buddy โอ้ยมันจะขึ้นฟ้าไปสูงนึงไหนวะผลน้ำแข็งกูเล่นบนฟ้าไม่ได้อะ มาดิทำแพ้กูนะ จะเป็น toxic วันหนึ่งครับทุกคน คลิปนี้คลิปแรกอะกูด่าคนเนี่ย ด่าในเกมนะ ดูทรงนิ้วคนไทยเว้ย โอ้แม่งไม่เปิดแม่งมาต้มตุ๋น จะต้มตุ๋นทำไมวะ PVP ก็ไม่กล้าเปิด ยังบ่นมากอีกมึงส่งก็เป็นลิงจริงๆ skill V โดนขัดเฉย เนี่ย skill สายฟ้าไม่มีมันก็เล่นขึ้นฟ้า มึงบีดีแค่นี้จริงดิสายฟ้า ถ้ามึงตายด้วยน้ำมือกูนะไอ้คิซึเนะ จะด่ามึงไอ้เหี้ยนเลย บ๊ายบาย คนนี้ไม่ด่าครับคนนี้เป็นเด็กดีสายฟ้าเป็นเด็กดีไม่พูดไม่คุยนั่งเงียบแท้ skill issue skill issue เฉยพูดถึงตัวเองป่ะเนี่ยฮะ skill issue ก็คือมึงเนี่ย แพ้รอบเดียวปุ๊บแม่งพ้นอย่างเดียวเลย รอก่อนเพื่อน ขอเล่นตัวนี้ก่อนดิ มาดูว่าแท้ skill ของมึงเนี่ย แท้ skill เหรอมึงแท้ skill เหรอ มากระจอกก็คือกระจอกเว้ยกระจอกคือกระจอกเว้ย โซแท้เฉย ซึ่งนะครับทุกคนอย่างที่ผมบอกไปครับกระจอกก็คือกระจอกนะมึงแพ้กูอะเพื่อน
บ้า
โอ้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  เอ๊สายฟ้า ทุกคนรู้ว่า damage ที่มันแรงอย่างไรเพราะสายฟ้าเน้นๆเลยเนี่ยสายฟ้าไม่โดนกูเน้นๆน่ะ เอาดิเอาดิ เนี่ยกูล่อมึงเนี่ยกูล่อมึงลงมาเนี่ยลงมาเหมือนเด็กดีดิ ว่าไอสายฟ้าเสงเคง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเคนแตกอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย โอ้ โหทำเลือดโลขนาดนั้นได้นี่มันโคตรบุญตามึงเลยเนี่ย บุญตาอะไรนะเพราะสายฟ้าไง ใช่เปล่าไอสกิลวิชูมึงมาเจอกูใหม่ดิ แมน ลิตเติ้ลโบโซอา โหแล้ววะมึงผลคิสเน่มึงแพ้ผลน้ำแข็งเนี่ยนะ โย่ยูโซอาแมน
1 hour later.
โอเคนั่นแหละครับผม by the way ยังไงก็ตามครับมันก็ ถามว่าเซตมันใช้ได้ไหมก็ พอได้นะครับทุกคนประมาณปานกลางมิด นะครับเซตนี้อยู่ในระดับปานกลางนะผมไม่ค่อยโหดมากก็ไม่ได้เก่งมาก
Okay.
แล้วก็โดนแก้ทางโคตรจะง่าย ทุกคนจะเปลี่ยนของแต่งก็ได้นะครับเปลี่ยนเป็นแว่นโดผมว่าน่าจะเจ๋งสุดนะเพราะว่ามันมีนี่ เอาแล้วกันพวก damage นะ เพราะว่าไอโล่เลเวทาเนี่ยคือมันกัน damage แค่พวกจำพวกดาบหมัดปืนไม่ได้กันผลนะนมันจะโดนผลแรงนิดหน่อยนะ นั่นแหละข้อเสียมันแค่ตรงนั้นเองนะครับทุกคน อาจจะเป็นเล่นประดาบ gravity ก็โหดนะน้ำแข็ง gravity เนี่ยผมเคยโดนอยู่เกือบตายอ่ะไม่แรงกว่าไอ้คิสเนตตัวนี้อีกอ่ะ พูดจริงอ่ะคิสเนตตัวนี้แบบกากเลยอ่ะ ตอนที่ผมเจอน้ำแข็งกับไอ้เนี่ย แข็ง gravity อ่ะ โอเคก็นั่นแหละครับผมไม่น่าอะไรมากนะครับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันครั้งหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายมีเซตอะไรก็ของ่ายๆหน่อยนะครับผลประตูด้วยเจ๋งดี เจอกัน